สนามบินระหว่างประเทศในสหภาพยุโรปกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังรัฐสภายุโรปรับรองการใช้เอกสารโควิดแบบดิจิทัล หรือ อี ยู Digital COVID Certificate เพื่อเปิดการเดินทางภายใน อี ยู รับการท่องเที่ยวหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึง สิบสอง ชาติสมาชิก อี ยู เตรียมพร้อมเชื่อมระบบเอกสารรับรองโควิด ที่จะช่วยให้ชาวยุโรปสามารถเดินทางระหว่างกันได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องกักตัวตรวจโรค ใบรับรองโควิดของสหภาพยุโรปมีทั้งรูปแบบกระดาษและดิจิทัล แต่ผู้เดินทางต้องมีหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง คือผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นลบ หรือหลักฐานยืนยันการหายป่วยจากโควิด สิบเก้า หรือได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ผ่านการรับรองโดย อี ยู ซึ่งขณะนี้มี สี่ ตัว คือวัคซีนของไฟเซอร์ไบออนเทค โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา และของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน แม้ขณะนี้ใบรับรองโควิดของสหภาพยุโรปจะใช้เฉพาะภายในภูมิภาค แต่มีแนวโน้มที่จะขยายเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่น จีนเคยใช้ คิว อาร์ Code สถานะสุขภาพเพื่อควบคุมโควิด สิบเก้า และคาดว่าจะนำระบบวัคซีนพาสปอร์ตมาใช้งานจริงปลายปีนี้ แต่ขณะนี้หากชาวต่างชาติต้องการเดินทางเข้าจีน เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนเป็นหนึ่งในเอกสารสำคัญ นักธุรกิจไทยที่ทำธุรกิจในจีนให้สัมภาษณ์กับ Thai PBS ว่าหากต้องการเดินทางเข้าจีน จำเป็นต้องได้รับวัคซีนที่จีนอนุมัติเท่านั้น
เป็นความไม่แน่นอนของผู้ประกอบการนะครับ ที่ไม่รู้ว่าจะได้วัคซีนตัวไหน เพราะว่าตอนที่เรายื่นขอไปเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าได้ชิโนแวคหรือแอสตรา
ค่ะ
เซเนกาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่เราประเมินไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในเชิงธุรกิจเนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก แต่ว่าผมมองว่าในช่วงหนึ่งปีถึงสองปีที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มีดีลที่จำเป็นจริงๆหรือประชุมสำคัญมากเนี่ยเชื่อว่าผู้ประกอบการก็ยังไม่ค่อยอยากบินไปจีน
ขณะนี้การใช้ใบรับรองการฉีดวัคซีนเป็นการประกาศใช้เฉพาะภูมิภาคหรือการเจรจาระหว่างประเทศ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าข้อกำหนดชนิดของวัคซีนส่งผลต่อการเลือกรับวัคซีนของประชาชน ขณะที่ประชากรส่วนใหญ่ในโลกไม่มีทางเลือกมากนัก ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ระบุว่าภาคธุรกิจในเอเปกเห็นตรงกันเรื่องข้อจำกัดการเดินทางระหว่างประเทศจากวัคซีนโควิด สิบเก้า ส่วนตัวมองว่าไม่ควรนำเรื่องวัคซีนมาเป็นประเด็นการเมืองระหว่างประเทศ
วัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยผมเรียนได้ว่ามีความจำเป็นนะครับตอนนี้เองเนี่ยอย่างผมเนี่ยอยู่ในสมาชิก เอ แบค ของ เอเปก เนี่ยนะเราก็ลองคุยกันเรื่องวัคซีนพาสปอร์ตในเครือข่ายยี่สิบเอ็ดประเทศว่าจะทำไงในภาคเอกชนนะครับเพื่อจะ linkage กันให้ได้ว่าเรามีวัคซีนพาสปอร์ตแล้วสามารถเดินทางได้ไปทุกประเทศนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนนี้มาแล้วไปได้เฉพาะประเทศนี้ประเทศนู้นไปไม่ได้อันนี้มันก็ก็ทำให้ลำบากว่าวัคซีนเราจะฉีดซ้ำซ้อนกันในคราวเดียวกันมันก็คงไม่ได้
ก่อนหน้านี้องค์การอนามัยโลกออกมาระบุว่ายังไม่เห็นด้วยกับการใช้วัคซีนพาสปอร์ต เพราะกังวลปัญหาความเสมอภาคและความไม่แน่นอนเรื่องการป้องกันการแพร่เชื้อ
Agency
นักวิจัยอาวุโส
and W H O.
สำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศ ระบุว่าขณะนี้องค์การอนามัยโลกกำลังเดินหน้าทำแนวทางกลางสำหรับประเทศสมาชิก คาดว่าจะเสร็จสิ้นปลายเดือนนี้
คงเป็นแนวทางประมาณว่าเออวัคซีนชนิดไหนน่าจะใช้ได้ หรือวัคซีนนั้นควรจะมีคุณลักษณะยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อถ้าเป็นเรื่องของการติดเชื้อ ต้องตรวจด้วย test ประเภทไหน standard แบบไหนนะคะหรืออ่าถ้าติดเชื้อมาแล้วเอ่อจะยืนยันการติดเชื้อนั้นว่าคนนี้เคยป่วยในระยะเวลาเท่าไหร่นะคะคงเป็นแนวทางประมาณนี้ รวมถึงในเรื่องของเทคโนโลยีคือเอ่อ critical element ของเทคโนโลยีที่แบบเอ่ออย่างเช่นจะโชว์ คิว อาร์ code อย่างเงี้ยค่ะเอ่อประเทศที่เทคโนโลยีที่รองรับเนี่ยมันควรมี basic ที่ควรจะปรากฏยังไง หรือเรื่อง identity ของบุคคลอย่างเงี้ย
ปัจจุบันมีวัคซีนไข้เหลืองเพียงโรคเดียวที่ระบุไว้ในข้อบังคับด้านสุขภาพระหว่างประเทศ และใช้เป็นเงื่อนไขในการเข้าประเทศ มีเอกสารเล่มเหลืองรับรองการฉีดวัคซีน หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่าเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีน ด้านหนึ่งเป็นการเปิดการเดินทางระหว่างประเทศ แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องไม่นำไปสู่การจำกัดเสรีภาพการเดินทางระหว่างประเทศ ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน